ฝนก็ตกตกหยุดหยุดตลอด ตั้งแต่หัวค่ำแล้วห้าโมงเย็นแล้ว ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะ สามทุ่มแล้วยังไม่หยุดนะยังตกอยู่ อืมดูท้องฟ้าตรงนู้นไป ไกลไปมองไม่เห็นเองนะ <laughs> ไกลไปมองไม่เห็นนะ ถ้ายืนอยู่ข้างนอกก็เย็นๆนะนะ โอ้ยฝนตกขนาดนี้ยังมาปั่นจักรยานอีกเลยนะ ฝนตกยังมาปั่นจักรยานเล่นอีก <laughs> เด็กๆไม่ใช่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็คงจะอยู่ในบ้านแล้วคงไม่ออกมาหรอกป้ายังไม่ออกเลยเนี่ยออกมาดูว่า อ๋อ ป้าออกมาส่องดูว่ามันหยุดหรือยังมันนั่งอยู่ในบ้านน่ะ ไม่ได้ยินเสียงฝนนะ ต้องคอยสังเกตว่า หยดน้ำที่มัน ตกลงพื้น เข้ามาข้างในแล้ว แต่ถ้าเกิดว่านั่งอยู่ข้างในบ้านเนี้ยป้าปิดประตูหลังบ้านเนี้ย ไม่ได้ยินเสียง ลุงก็ยังไม่กลับบ้าน สงสัยจะงานเยอะไม่งั้นก็น้ำท่วม น้ำท่วมออสโล <laughs> เมื่อวานฝนตกหนักตอนตอนเย็นนะพอดูข่าวใช่ไหม ตามถนนหนทางมันระบายไม่ทันไงมันก็ท่วมไง นั่นแหละก็เลยว่าเออวันนี้ถ้าฝนตกอ่ะก็คงน้ำท่วมอย่างนั้นแหละเออ แต่ลุงก็ไม่ได้ขับรถไปแกไปรถไฟ แต่รถไฟก็มีปัญหาเหมือนกันนะบางครั้งอ่ะปัญหาอะไรรู้เปล่า ปัญหาเกี่ยวกับเอ่อ ไฟฟ้าขัดข้องอ่ะ <laughs> สัญญาณขัดข้องอะบ่อยมาก สามทุ่มเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อกำลังจะสามทุ่ม อีกสิบห้านาทีสามทุ่ม เดี๋ยวมาก็หิวมาเลยนะ <laughs> หิวข้าวมาเลย ก็พูดคุยแก้ง่วงอ่ะป้าไม่ได้มีอะไรมากหรอกง่วง ก็เลยเดินออกไปหา อากาศข้างนอกหน่อยมันจะได้ตาสว่าง เพราะว่าถ้านอนก็ยาวเลยนะ อาบน้ำอาบท่าแล้วนอนก็ยาวเลย แค่นี้นะ